ไมล์แค่ เจ็ดหมื่น โลครับท่านผู้ชมสำหรับคันนี้เป็น Revo สองจุดสี่ ตัว Mid นะคันนี้เป็นตัวรองท็อป cab ยกสูงเกียร์ออโต้เบาะหนังสภาพดีแบบนี้ได้เป็นโฉมหน้าหมูป่าปีใหม่สุดๆแล้วไมล์แค่ เจ็ดหมื่น โลใครที่กำลังมองหานะฮะสำหรับตัวนี้บอกได้เลยว่าสุดคุ้มแน่นอนสนใจนะครับรายละเอียดตัวรถเพิ่มเติมคันนี้ดูคลิปนี้ให้จบอย่าพลาดนะครับ สวัสดีครับสวัสดีพี่ๆที่สนใจรถมือสองทุกๆท่านด้วยนะครับวันนี้มาเจอกับผมอีกแล้วในช่องท็อปรถกระบะมือสองนะฮะเจอกันอีกแล้วนะครับที่บริษัททออโต้อยู่ซอยสุวินทวงศ์ หนึ่งทับหนึ่ง มินบุรีกรุงเทพนะครับวันนี้ผมพามาอัปเดตกระบะเข้าใหม่สดๆร้อนๆเมื่อกี้นี้เลยนะครับคันนี้เป็น Revo สองจุดสี่ ตัว Mid นะครับคันนี้ได้โฉมปี สองพันยี่สิบสอง ปีใหม่นะแล้วก็คันนี้นะฮะไมล์แค่ เจ็ดหมื่น โลเท่านั้นเป็นรถบริษัทหมดสัญญาเช่ามือเดียวป้ายแดงครับคันนี้นะค่าตัวเนี่ยผมเปิดให้เลยคันนี้เพียงแค่ ห้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นคันนี้ฟรีดาวน์จะตกผ่อนเดือนละประมาณ เก้าพัน ไปปลายๆนะก็เกือบ หมื่น นะในเรทฟรีดาวน์นะฮะถ้าใครกำลังมองหาแคบยกสูงเกียร์ออโต้อยู่ผมบอกเลยว่าคันนี้ห้ามพลาดเลยเดี๋ยวรายละเอียดตัวรถเนี่ยแล้วก็โครงสร้าง body ตัวรถเป็นไงเดี๋ยวพาพี่ๆรับชมในคลิปนี้นะสำหรับด้านหน้ามาที่ด้านหน้าก่อนนะทะเบียนเดี๋ยวเปลี่ยน run เป็นเลขทะเบียนกรุงเทพให้คันนี้เป็นรถแรกเข้ามาจากชลบุรีเลยนะฮะกระจังด้านหน้าเนี่ยถ้าเป็นโฉมปี สองพันยี่สิบสอง แล้วนะกระจังด้านหน้าเนี่ยเขาเป็นโครเมียมครับนะในส่วนของตัวไฟหน้านะเป็นโปรเจคเตอร์มีไฟ daytime ไฟเลี้ยวเป็นแบบ แอล อี ดี เรียบร้อยนะในส่วนของปี ยี่สิบสอง มีเซ็นเซอร์ด้านหน้ามาให้เพิ่มครับสองตำแหน่งมีไฟตัดหมอกคู่หน้ามาแล้วนะของเรานะฮะมีบริการตรวจรถให้ สองร้อยสิบห้า จุดจากบริษัทกลางนะฮะมีใบ cer ออกการันตีให้ว่ารถเนี่ยไม่มีอุบัติเหตุชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับสีหรือว่ากอไม้แน่นอนในส่วนของตัว Mid นะฮะถ้าเป็นตัว cab เนี่ยปี ยี่สิบสอง เขาจะได้เป็นล้อขอบ สิบเจ็ด อยู่แต่ถ้าเป็น สี่ ประตูเนี่ยจะได้เป็นล้อขอบ สิบแปด นะตัวนี้เป็น cab cab เขาจะได้เป็นล้อล้อแบบนี้อยู่ถ้าเป็นตัว สี่ ประตูเนี่ยเขาจะเป็นแม็ก two-tone ปัดเงานะขนาด สิบแปด นิ้วนะรัดด้วยยางเดิมติดรถมาครับยางปี สองพันยี่สิบสอง นะดอกยงดอกยางสภาพยังดีตรงไหนที่แบบแตกลายงาอะไรยังไงเดี๋ยวเราเปลี่ยนให้นะเรื่องเก็บงานปรับสภาพเนี่ยเราเก็บให้หมดทุกอย่างเก็บสีให้รอบคันนะตรงไหนที่แบบว่าต้องเก็บงานเราเก็บให้นะกระจกข้างนะสีโครเมียมปรับพับไฟฟ้ามีไฟเลี้ยวแบบ แอล อี ดี ให้ในตัวเรียบร้อยนะมือเปิดได้มาเป็นสีโครเมียมครับคันนี้มาพร้อมมาพร้อมภายในเนี่ยเขาจะได้มาเป็นเบาะหนังนะท่านผู้ชมนะถ้าเป็นตัวโฉมปี ยี่สิบสอง ขึ้นมาแล้วเป็นตัว Mid นะท่านผู้ชมตัว Mid จะได้เป็นเบาะหนังแล้วนะถ้าเป็นปี ยี่สิบเอ็ด ลงมาเนี่ยจะเป็นเฉพาะตัว high เท่านั้นถึงจะได้เบาะหนังตัวเบาะเนี่ยเป็นเบาะปรับไฟฟ้าคนขับเบาะเดี๋ยวสปาซักให้ด้วยนะครับ ในส่วนของภายในมาดูกันนะพวงมาลัยเนี่ยเป็น multi ทั้งสองฝั่งครับแล้วก็เลขไมล์คันนี้อยู่ เจ็ดหมื่นหกพัน โลเท่านั้นนะมาพร้อมจอ touch screen นะตัวนี้เป็นจอเดิมโรงงานเลยนะสำหรับตรง Mid เชื่อมต่อบลูทูธได้ฟังเพลงได้หมดนะแล้วก็มีกล้องมองหลังให้แล้วนะฮะสำหรับตัวนี้นี่ กล้องมองหลังเส้นกระยะด้านท้ายมีให้นะตัวเกียร์เนี่ยได้เป็นเกียร์ออโต้แล้วดูสภาพหัวเกียร์นะไม่มีช้ำเลย มีโหมดการขับขี่ให้ สอง โหมด ไม่ว่าจะเป็นโหมด Eco โหมด Power Traction Control นะแล้วก็ว่าจะเป็นในส่วนของ Power Outlet มีให้นะยังไม่ได้เก็บงานคันนี้นะฮะพวกอะไรอะไรพวกนี้นะยังไม่ได้เก็บรถเพิ่งเข้ามาใหม่นะฮะเดี๋ยวเราเก็บงานให้หมดรอบคันเอาไปแบบสภาพป้ายแดงแน่นอนนะด้านนี้มีกล่อง cool box ครับเก็บความเย็นได้นะแล้วก็ด้านนี้ก็สำเนาเอกสารทุกอย่างเราจะมีให้ครบนะฮะกระจกบานหน้านะเห็นไหมท่านผู้ชมแท้เดิมครับตาปั๊มโตโยต้าอยู่ครบนะภาษีพรบก็ต่อให้ครบถ้วนนะฮะเอาไปแบบสภาพพร้อมใช้นะเราไม่ได้ขายตามสภาพนะท่านผู้ชมนะห้าแสนห้าหมื่นเก้าพันครับเดี๋ยวดูโครงสร้างกันนะสำหรับโครงสร้างเนี่ยนะโครงสร้างเสา A นะฮะตัวแก้มซ้ายแก้มขวาหรือซอกด้านในเนี่ยพวกนี้นะครับไม่เคยทำสีเลยสีเดิมบางๆทั้งคันกระจกไฟฟ้าออโต้บานคนขับมี central lock ที่วางพักแขนนะครับได้มาเป็นหนังแบบนี้นะฮะในส่วนของตัวเม็ดอาร์คพวกนี้นะครับเดิมแท้จากโรงงานซีลกาวเดิมๆแบบนี้นะรีวิวให้ดูแบบละเอียดแบบสภาพเข้าใหม่เลยนะต้องบอกเลยว่ารีวิวให้ดูแบบละเอียดแบบนี้เลยนะตรงไหนที่แบบว่ารถต้องแก้ไขเราแก้ไขให้นะแล้วดูโครงสร้างพวกนี้ท่านผู้ชมเม็ดอาร์คเดิมแท้จากโรงงานเลยนะเดี๋ยวพาไปดูในส่วนของตัวด้านหลัง cab กันนะตัว cab นี่นะตัวเบาะตรงนี้ก็จะเป็นหนังเหมือนกันนะฮะเบาะเดิมๆนะคันนี้นะสวยงามแล้วก็โครงสร้างพวกนี้ท่านผู้ชมเห็นไหมเดี๋ยวผมโฟกัสให้ดูนี่โครงสร้างทุกอย่างนะครับ body สวยเดิมครับเม็ดอาร์คเดิมแท้จากโรงงานนะรอยขันไม่มีแน่นอนนะครับกรตรงกรประตูสีเดิมหมดมีลำโพงด้านหลังให้ด้วยตาปั๊มโตโยต้าอยู่ครบนะฮะดูด้านหลังกันนะครับลูกกระบะด้านท้ายนะตัวนี้เดิมๆครับเม็ดอาร์คอยู่ครบและเป็นช่วงล่างตัวนี้นะเป็นช่วงล่างแบบ Super Flex แล้วเรียบร้อยนะสำหรับตัวนี้นี่สวยมากนะครับเดี๋ยวเก็บงานให้รอบคันนะฮะเดี๋ยวเก็บงานให้ใหม่รอบคันเลยแล้วก็ในส่วนของด้านท้ายตัวนี้ไฟท้ายเป็นแบบ แอล อี ดี มีเซ็นเซอร์ด้านท้ายให้สี่ตำแหน่งเลยนะฮะตรงนี้ก็เดี๋ยวเก็บให้นะฮะตรงนี้อันไหนที่แบบว่าต้องแก้ไขเนี่ยแก้ไขให้หมดแล้วก็คันนี้เดี๋ยวผมขออนุญาตดูแม็กไลเนอร์ก่อนนะครับนี่แม็กไลเนอร์นะฮะเดิมๆแบบนี้อันนี้คือแรกเข้านะเดี๋ยวล้างทำความสะอาดให้เก็บงานให้รอบคันเลยนะลูกกระบะด้านท้ายครับเห็นไหมท่านผู้ชมลูกกระบะยังเดิมๆอยู่เม็ดอาร์คเห็นครบชัดเจนสีเดิมๆแบบนี้นะหัวน็อตฝาท้ายนะท่านผู้ชมไม่มีรอยแกะรอยขันนะฝาท้ายเดิมนะเหลือทำความสะอาดแล้วก็เก็บสีให้นะตรงนี้เดี๋ยวมีเก็บสีให้นะด้านด้านฝั่งอีกฝั่งหนึ่งเดี๋ยวพาดูนะในส่วนของตัวนี่เม็ดอาร์คพวกนี้ท่านผู้ชมเดิมๆนะฮะผมรีวิวนะตรงไหนที่แบบว่ารถต้องแก้ไขเนี่ยแก้ไขให้หมดนะแล้วก็ด้านหลังเนี่ยสติ๊กเกอร์หกสิบปีโตโยต้ายังมีมาครบนะตัวนี้เป็นปียี่สิบสองจะเป็นตัวหกสิบปีโตโยต้านะเรามาดูด้านนี้กันสำหรับด้านนี้นะฮะเจ้าของเก่าเนี่ยจะมีเบียดมาเล็กน้อยนะฮะแต่ต้องบอกเลยว่าไม่ถึงโครงสร้างนะฮะอาจจะมีรอยเบียดมาเล็กน้อยน่าจะเป็นเสานะฮะพวกเสาพวกนี้นะเดี๋ยวเก็บสีให้นะฮะทำให้ใหม่รอบคันเลยนะแต่รับประกันนะฮะไม่ได้มีอุบัติเหตุชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับสีกรอไมมานะผมรีวิวให้ดูแรกเข้าแบบนี้เลยนะตรงไหนที่แบบแก้ไขให้ก็แก้ไขให้หมดนะราคานี้ พร้อมเก็บงานปรับสภาพให้เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้ภาษีพรบเนี่ยต่อให้ครบแล้วก็ใครที่สนใจซื้อสดได้นะครับเราเก็บงานให้ใหม่ครบหมดนะแล้วก็มาดูในส่วนของฝั่งนี้กันนะฮะโครงสร้างนะดูโครงสร้างหลักๆเห็นไหมท่านผู้ชมลูกกระบะเนี่ยเดิมๆไม่เคยทำสีเลยนะลูกกระบะเดิมๆแบบนี้นะเดี๋ยวเก็บงานให้นะครับบันไดด้านข้างติดตั้งมาแล้วนะแล้วก็โครงสร้างด้านนี้มาดูกันเห็นไหมท่านผู้ชมก่อนพวกนี้นะฮะเดิมๆนะไม่ได้มีการทำสีมาไม่มีสีพ่นแลบแน่นอนนะฝั่งนี้ครับท่านผู้ชมหัวน็อตสวยใสครับนี่ไม่มีรอยขันเช่นเดิมครับนะโครงสร้างเดิมๆทุกอย่างคันนี้ต้องบอกเลยว่ามาแบบสภาพเดิมจริงนะฮะแล้วก็ด้านบนตะเข็บเม็ดอาร์คท่านผู้ชมนะให้ดูตะเข็บเม็ดอาร์คทุกอย่างนะครับโครงสร้างสวยโครงสร้างเดิมทุกอย่างนะฮะโครงสร้างเดิมมาดูรถจริงมาทดลองขับกันได้เดี๋ยวเนี่ยผมถ่ายคลิปเสร็จนะเดี๋ยวเขาจะไปเก็บงานแล้วนะฮะเก็บงานทรงงานสีนะครับตรงนี้นะโครงสร้างทุกอย่างเดิมตรวจรถให้ด้วยนะสองร้อยสิบห้าจุดนะฮะบอกได้เลยว่าถ้าสนใจตัวเกียร์ออโต้ cab นะเกียร์ออโต้แล้วปีใหม่ๆตัว Mid แบบเนี้ยนะมีแค่คันนี้คันเดียวมีคันนึงแต่เป็นเกียร์ธรรมดาตัวนี้เป็นตัวเกียร์ออโต้นะฮะโครงสร้างเนี่ยนะบอกเลยว่าเดิมนะให้ดูเห็นไหมท่านผู้ชมซีลกาวเดิมๆนะอยู่ต่างจังหวัดนะท่านผู้ชมไม่ต้องห่วงนะมีบริการเซ็นไฟแนนซ์ให้ฟรีทั่วประเทศไทยด้วยคันนี้ผมขอรายได้อยู่ประมาณ สองหมื่น ขึ้นไปเนี่ยพี่ๆมาจัดแบบฟรีดาวน์ได้นะฮะหรือใครรายได้ไม่ถึงเนี่ยแต่มีงบดาวน์ให้ค่างวดผ่อนถูกลงนะก็สามารถจัดได้นะเดี๋ยวผมพาพี่ๆรับชมนะในส่วนของตัวเครื่องยนต์กัน พามาดูในส่วนของตัวเครื่องยนต์ครับคันนี้เครื่องยนต์นะเป็นเครื่องยนต์ จี ดี Asian Boost ขนาด สองพันสี่ร้อย ซีซี ครับคันนี้เป็นเครื่องยนต์ดีเซลเครื่องยนต์เนี่ยเรายังไม่ได้ทำการทำความสะอาดหรือเก็บงานนะครับเครื่องยนต์ตัวนี้ก็เพิ่งเข้ามาใหม่นะน่าจะมีการทำแว็กตรงนี้มาแล้วก็ถ่ายรูปแรกเข้ามาเฉยๆนะท่านผู้ชมเดี๋ยวเก็บงานเดี๋ยวไปเก็บงานสีแล้วก็มาสปาให้ใหม่รอบคันสปาใหญ่เลยแล้วก็เป็นถ่ายน้ำมันเครื่องให้แบตเตอรี่แบตเตอรี่พวกนี้ดูแลให้หมดนะเครื่องยนต์เนี่ยสภาพ body สมบูรณ์นะเน้นผมบอกเลยว่าซื้อรถมือสองเนี่ยเน้นโครงสร้างเป็นหลักแล้วเดี๋ยวผมพาดูนี่นะคานหน้าเดิมครับตาปั๊มตัว L ทุกอย่างอยู่ครบเลยฝั่งนี้ก็จะตาปั๊มตัว R อยู่ครบคันหน้าเดิมไม่มีการไล่คันหน้าหรือทำสีมาแต่อย่างใดนะครับคันนี้แก้มซ้ายแก้มขวาไล่ไปให้ดูแบบนี้เลยนะระบบเบรก เอ บี เอส นะเครื่องยนต์นะสภาพสมบูรณ์ไม่มีน้ำมันเครื่องไหลเยิ้มนะท่านผู้ชมแล้วมาดูในส่วนของตัวหัวน็อตฝากระโปรงนะหัวน็อตฝากระโปรงเดิมๆครับไม่มีรอยแกะรอยขยับตาปั๊มโตโยต้ายังอยู่ครบหมดนะแผ่นกันความร้อนนะฉนวนกันความร้อนเนี่ยไม่มีกรอบหรือตกท้องช้างหรือกรอบหรือร่อนใดๆนะเพจเดิมครับผลิตปี สองพันยี่สิบสอง จดทะเบียนปี ยี่สิบสอง นะและดูซุ้มล้อพวกนี้นะครับเดิมแท้จากโรงงานเลยต้องบอกเลยว่ารถสวยเกรด A นะแต่ต้องมีการเก็บสีทำความสะอาดเก็บงานให้อยู่แล้วนะสำหรับรถมือสองนะท่านผู้ชมนะหัวน็อตนะครับเดิมๆโครงสร้างไม่มีแกะไม่ถอดฝากระโปรงเดิมไม่มีการทำสีนะในส่วนของตัวติ๊กเกอร์เหรียญบาทตรงนี้อยู่ครบเลยนะแล้วก็ด้านบนจะมีติ๊กเกอร์คำเตือนเม็ดอาร์คหรือว่ารูพวกนี้ต้องกลมแบบนี้นะคือเดิมๆนะนี่คือเดิมๆเลยนะถ้าใครสนใจนะครับอยากเป็นเจ้าของนะกับ Fortuner คันนี้ สองจุดสี่ ตัว Mid เลยคันนี้ได้ตัว Mid สี่เออเป็นตัว cab ยกสูงเกียร์ออโต้ปี สองพันยี่สิบสอง นะฮะเลขไมล์นะครับเพียง เจ็ดหมื่น โลเท่านั้นนะกับราคาค่าตัวเพียงแค่ ห้า แสนห้าหมื่นเก้าพัน นะคันนี้ฟรีดาวน์จะตกผ่อนเดือนละประมาณ เก้าพัน กว่านะเกือบเกือบ หกพัน นะถ้าใครสนใจนะอยากเป็นเจ้าของนะรีบติดต่อหาผมได้เลยนะที่เบอร์ด้านล่าง ศูนย์ หก สอง สอง หก เก้า ศูนย์ ห้า ห้า ศูนย์ นะครับหรือ add ไลน์เข้ามาเบอร์นี้ได้เลย ไอ ดี ไลน์ด้านล่างนะฮะทักเข้ามาสอบถาม inbox เข้ามาสอบถามกันก่อนได้นะรายละเอียดการจัดไฟแนนซ์ไม่ยุ่งยากนะถ้าใครสนใจอยากเป็นเจ้าของนะก็รีบติดต่อหาผมได้เลยนะต้องบอกเลยว่าสำหรับเกียร์ออโต้นะเป็นรุ่นที่ขายดีนะและเป็นแคปยกสูงด้วยปีใหม่ๆไมล์น้อยๆแบบนี้นะส่วนมากจะมาไวไปไวนะจัดไฟแนนซ์นะฮะท่านผู้ชมไม่ต้องห่วงนะลูกค้าท่านใดอยากจัดไฟแนนซ์นะเรามีบริการเซ็นไฟแนนซ์ให้ฟรีทั่วประเทศไทยด้วยหรือใครอยากนัดเข้ามาดูรถจริงมาทดลองขับกันก่อนนะถ้าสนใจผมบอกเลยว่า ใครไว้ก่อนได้ก่อนหรือใครจองก่อนได้ก่อนนะท่านผู้ชมเพราะเซลล์ที่บริษัทเรานะฮะมีมากกว่า ยี่สิบถึงสามสิบ คนเลยนะฮะต้องบอกเลยว่ารถเนี่ยบางทีนะมาไวแป๊บเดียวติดจองแล้วนะถ้าใครสนใจมีแผนจองรถจริงๆนะฮะรีบติดต่อเข้ามาก่อนที่จะติดจองนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับต้องขอตัวลาพี่ไปก่อนนะครับถ้าใครชอบคลิปนี้ผมฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมเดี๋ยวเจอกับผมใหม่ในคลิปหน้าเดี๋ยวมาอัปเดตกระบะสวยๆแบบนี้ให้พี่ๆรับชมอีกแน่นอนสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนเดี๋ยวเจอกันใหม่สำหรับวันนี้สวัสดีครับ